นึ่ง อืม เออ <laughs> สุดแล้ว เออ นี่เลยนะครับผมสวัสดีตอนเช้าๆครับผม ก็มาดูภารกิจทุกเช้าของผมนะครับผม ก็จะเป็นป้อนกล้วยนะครับผมช้างในบ้านเรานะ สวยขอเสียงหน่อยค่ะ ฝากย่อด้วย สวยเสียง นี่ อ่ะแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปที่สวนกันนะครับผม เอาวันนี้แม่หมวยเอามาข้างนอกเลยครับผม ก็เลยอ่ะแม่หมวยได้กินก่อน หมวย หมวยหมวย หมวย นี่หมวยนะครับหมวย เสียงหน่อย ฮะ นี่แม่หมวยครับ วันนี้เขาโอ้กินกอไผ่หมดกอเลย ต่อไปเดี๋ยวผมให้พี่โอสุดท้ายเนาะ ให้โอ้ยเดี๋ยวต้องไปหาพ่อยูก่อนพ่อยูอยู่ทางโน้น ไปกันนะครับ เขาจะมาให้เราไหมเนี่ย พ่อยูของเราจะมาให้เราไหม เดี๋ยวลองเรียกดูนะครับผมแต่ผมคิดว่าเขาจำ เสียงรถผมได้อยู่นะ เราไปกันก่อนนะครับผมก็คือทุกเช้าผมจะมาหาช้างประมาณนี้ครับ เวลามาถ้ามีกล้วยมาก็ต้องเอามาให้ทุกเชือกภายในบ้านนะครับผม พ่ออยู่อยู่ทางโน้น เรามาดูกันว่าจะมาไหม อึ๊บอึ๊บอึ๊บ มาหมดว่า ไม่รู้ว่าพี่เงาะเขามัดยาวขนาดไหนนะ นี้จอน <coughs> ผมจะเรียกว่าจอนนะครับผม ไหนอ่ะจะมาไหมเนี่ย โอ้อยู่ทางนู้นนะพ่ออยู่อยู่ทางนู้นจอนจับเลียด บอกว่าจอนจับเลียดนะครับผมผมบอกว่าพ่ออยู่กินกล้วย เอาจับเลียดไว้ ดูก่อนว่าเขามัดยาวขนาดไหนอ้าวหูตึง หูกลาง จอนจับเลียดหน่อยฮะฮะ แกมัดไว้ตรงไหนอะพี่เงาะ ตอนนี้คือเรายังไม่เข้าไปนะครับเพราะว่าไม่รู้ว่าพี่เงาะมัดพ่ออยู่ไว้ตรงไหนนะ นี่มาแล้วบอกจับเลียดเยอะเยอะ เยอะจับเลียดเยอะ อ้าว <coughs> จำผมได้ไหมเนี่ย หูกลางหมดเลยเอาจับเลียดจับเลียดฮะ มาละผมโยนเลยนะทุกคน <laughs> เอาดูก่อนว่าแกมาถึงไหนไอ้โซ่ โอ้นี่เขาเป็นมิตรอยู่ จูเขาออกฮ่าฮ่า จะมัดไว้ไหนพี่เงาะ สุดหรือยัง สุดยัง จุดต้นวะ เพราะว่าแกจะจำฮ่า เพราะแกจะจำผมได้เพราะว่าผมเอากล้วยมาให้กิน สุดแล้ว เออนี่ ฮ่าฮ่า โยนฮะ โยนเลยจะจะ นี่ โอเค เออ ไปเราไปในบ้านกันต่อนะครับ นี่เราก็มา ผมผมเอากล้วยมาไม่ครบอ่ะทุกคน ใช่ปะโอ้ครบอยู่ ใช้เสียงหน่อย เออไป เจ๊ เจ๊เพนแผนแผน แผนก่อนแผน เออนี่เราไปหาบักอูกัน ไอ้บักอูอีก อูอีกยังไม่ได้ทำความสะอาดหลักเลยอูอีก คนนี้ต้องพิเศษหน่อยนะคนนี้คนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเขานะอูอู อือหืออุ๊บอุ๊บ อือหืออีกนิดนึง อืม อ่า อ่า สดชื่นยามเช้าครับผม ไปอันนี้เหลืออยู่นิดหนึ่งนะ คนละหวีพอเอาเอาอีกบ่เอาอีกเอาอีก เออ จะกินกล้วยเลยปุ๊บปุ๊บปุ๊บ โอเคเสร็จภารกิจวันนี้เลยครับผมบ๊ายบายบดูบ๊ายบายก่อน ดูบ๊ายบายก่อน บ๊ายบายบ๊ายบายก่อนอูครับอูบ๊ายบายก่อน เอ้ย